สวยอีกหนึ่งรอบนะครับ
ยิ้มไหมลูก ยังไงเราก็ได้ใจคนทั้งตำบลไปแล้วนะ ถึงแม้เราจะไม่ได้รางวัลอะไรนะ แต่อย่างน้อยๆเราก็คือหนึ่งบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาประกวด
แล้วเป็น
นางนพมาศในค่ำคืนนี้นะครับผม
ใช่ นะคะ นี่คือความประทับใจที่ หลายๆคนอยากมายืนบนเวทีแห่งนี้นะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คะแนนจำหน่ายพวงมาลัยได้มาอยู่ในมือเรานะคะ แต่ยังไม่ได้แกะซองขวัญใจตำบลคลองพิไกรดูนะคะ เอาไว้ลุ้นพร้อมกัน กึ่งกลางไหมคะลูก จะเอียงไปทางนู้นหน่อยไหมลูก ชัดไหมคะท่านกรรมการนะคะชัดนะคะ
เดี๋ยวรอให้สาวงามครบทั้ง10หมู่ก่อนนะครับ
เข้าใจยืนด้วยเนาะ ยืนเฉียงถ่ายรูปง่ายนะคะ
ใช่ครับ นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะ คะแนนจำหน่ายพวงมาลัยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ได้มาอยู่ในมือเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยอดจำหน่ายพวงมาลัยคืนนี้เราได้ 68,030 บาทนะคะ และเมื่อคืนนะคะ 22,370 บาท รวมกัน2คืนนะคะ ได้ 90,400 บาทนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังแรงใจในครั้งนี้นะคะ
ครับผม ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศนะครับ รางวัลขวัญใจประชาชนนะครับ ซึ่งนับคะแนนจากบัตรเชียร์นะครับ ไม่ได้นับจากพวงมาลัยนะครับ
ขอเชิญ
ครับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านกำนันสมศักดิ์ดอนไม้ปานนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลขวัญใจประชาชนนะครับ ขอเชิญสาวงาม ก้าวถอยหลังมาสัก2ก้าวนะครับ
น้องๆคะถอยหลัง2ก้าวนะคะ ถอยหลัง2ก้าวอึ๊บ รองเท้าก็ถุงสั้นนะคะ ทุกเบอร์เลยนะคะ ถอยหลังนะคะ สวยงามนะคะ ค่ะนะคะ
ครับสำหรับรางวัลนะครับขวัญใจประชาชนนะครับจะได้รับ สายสะพายนะครับถ้วยรางวัลเงินรางวัล 4,000 บาทนะครับผม
ตากล้องเตรียมเลยนะคะ รางวัลขวัญใจตำบลคลองพิไก่ประจำปี 2558 ได้แก่
หมู่อะไรดีครับหมู่ที่เท่าไหร่ครับ หมู่ที่ 4บ้านหนองกระดีครับผม
น้องยุ้ยค่ะน้องยุ้ยก้าวออกข้างหน้าไป2ก้าวนะคะน้องยุ้ยนะคะ
ขอเชิญนางงามนะครับ
เชิญท่านกำนันสมศักดิ์รองไพปานเลยนะคะ
ครับแล้วสำหรับหมู่ที่4นะครับก็ได้ไป ได้คะแนนไป 2,305 คะแนนนะครับ
คูณเป็นเงินนะคะคะแนนละ10 บาท
10 บาทใช่ครับ ไม่ใช่
พี่เลี้ยงช่วยนิดนึงนะคะ น้องยุ้ยหันข้างไปทางกล้องนิดนึงลูก
ช่วยนะคะก็จะได้สายสะพายถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล
ช่วยอีกหนึ่งนะคะพร้อม
4,000 บาทนะครับ
ขอบคุณท่านกำนันสมศักดิ์รอยไพปานะคะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ขอบคุณท่านกำนันอีกครั้งนะครับ
ต่อไปจะเป็นการประกวดนะคะ สาวงามผู้เข้ารอบ5คนนะคะเพื่อที่จะไปตอบรางวัลตอบคำถามนะคะ
ใช่ครับผม
ถ้าประกาศตำแหน่งไหนนะคะก็ขอให้ก้าวไปข้างหน้า1ก้าวเราไม่เรียงคะแนนนะคะจากการประกาศนะคะ
ใช่ครับผม
ว่าผู้ใดเข้ารอบคะแนนมาเท่าใดแล้วก็รอบ5คนสุดท้ายเราจะตัดคะแนนทั้ง2รอบแรกทิ้งนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มให้คะแนนใหม่นะคะ ผลการประกวดนะคะผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายสำหรับการประกวดนางนพมาศสำหรับค่ำคืนนี้มีเบอร์อะไรบ้างคะ
ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายนะครับที่จะไปตอบคำถามกับท่านคณะกรรมการนะครับหมายเลขแรกได้แก่ หมู่ที่9ครับผม
น้องกิ๊กก้าวไปข้างหน้าก้าวหนึ่งนะคะ
เป็นไงครับสวยไหมครับ ต่อไปนะครับเป็น ผู้เข้ารอบคนที่2นะครับได้แก่ หมู่ที่1ครับผม
น้องหมูก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเลยนะคะ
ผู้เข้ารอบคนที่3นะครับ ได้แก่ หมู่ที่8ครับ
น้องดีมนะคะน้องดีมหมายเลข8นะคะ
เหลืออีก2หมายเลขใช่ไหมครับ
เป็นผู้ชายนะคะ
ครับผม ผู้เข้ารอบลำดับที่4ได้แก่ หมู่ที่5ครับผม
น้องโจ๊ะนะคะน้องโจ๊ะก้าวไปข้างหน้าเลยนะคะ
ผู้เข้ารอบคนสุดท้ายนะครับ
สำหรับรอบตอบคำถามนะคะ
ใช่สำหรับรอบตอบคำถาม5คนนะครับได้แก่ หมู่ที่ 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 หมู่ที่7ครับผมบ้านวังเฉลียงครับ
น้องนุ่นนะคะ
นี่คือโฉมหน้าผู้เข้ารอบ5คนสุดท้ายนะครับผม
ค่ะขอเชิญท่าน
แป๊บนึงขอเชิญนางนพมาศนะครับที่ได้เข้ารอบ5คนนะครับเดินมาทางด้านซ้ายมือนะครับผมเดินขยับมาทางด้านซ้ายมือเลยครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เดินตามมาเลยครับ
คนที่6ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับเป็นไงครับ 5 สาวงามที่จะมาตอบคำถาม สวยถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไหมครับ ครับและสำหรับ 5 ท่านนะครับที่ไม่ได้เข้ารอบนะครับ ก็ได้รับรางวัลชมเชยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนะครับ นายเลิศชัยเรืองมาลัยนะครับ และก็เลขานายกเทศมนตรีตำบลคลองพิไกรนะครับ นางชัยไรมีภัยพฤกษ์นะครับ เชิญมอบรางวัลนะครับ ให้กับ ผู้ ที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับผม
ตากล้องนะคะ
สำหรับสาวงามนะครับ รับรางวัลได้เลยนะครับ เริ่มจากหมู่ที่ 10 นะครับ ครับ สาวงามเดินรับรางวัลเลยนะครับ
ขอเชิญ น้องๆลงไปพักข้างล่างนะคะ รับรางวัลแล้วนะคะ พี่เลี้ยงส่วน5คนนะคะ เชิญด้านหน้าเลยนะคะ ขอบคุณที่ปรึกษาเลิศชัยและก็เลขานายกชัยลายแพรใจนะคะ ทั้ง5สาวงามเชิญด้านหน้าเวทีกับรอบตอบคำถามของเราเลยนะคะ น้องหมูนำหน้าไปเลยค่ะ น้องหมูน้องโจ๊ะน้อง เบอร์
เบอร์ 7เบอร์ 7หมู่ที่ 7 นะครับแล้วก็หมู่ที่ 8
น้องนุ่นนะคะจำไม่ได้นะคะ ให้เขานำเราไปก่อนนะคะ หมายเลข6เดินตามหลังไปนะคะ6กับ7ตามมาเลยค่ะ คำถามอยู่ในมือพิธีกรแล้วนะคะ รอบนี้นะคะเป็นรอบ ตอบคำถามนะคะปฏิญาณไหวพริบนะคะอยู่กึ่งกลางเลยนะคะแบ่งให้อยู่มั่งไม่อยากเข้าใกล้เลยนะ ไม่เริ่มช็อตแล้วก็เริ่ม รอบนี้นะคะ <laughs> ไม่อยากเข้าใกล้ <laughs> ดำเลย ให้หมายเลขหนึ่งพร้อมนะคะให้เลือกคำถามคำถามจะอยู่ในมือพิธีกรแล้วนะคะหมายเลขหนึ่งอยู่ติดเป็นว่าถือโอกาสให้น้องหนูเลือกคำถามก่อนน้องปิยพงศ์ค่ะเป็นคนถามเลยค่ะ
สำหรับคำถามนะครับคำถามถามว่าการเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด กับผู้หญิงที่เก่งที่สุด คุณคิดว่าผู้หญิงแบบใดจะเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด ฟังคำถามอีกครั้งนะครับการเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด กับเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดคุณคิดว่าผู้หญิงแบบใดจะเหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุดครับ
ก็ผู้หญิงเก่งค่ะ ผู้หญิงเก่งมีโอกาสมากกว่าผู้หญิงสวย ในเมื่อเวลานานเข้าผู้หญิงสวยก็จะหมดสภาพไปตามเวลา ผู้หญิงเก่งมีโอกาสมากกว่าค่ะ
เป็นไงครับคำตอบของหมายเลขหนึ่งนะครับผม
กับดาวรุ่งปิดไมค์นะอีกนะคะ
เชิญน้องหนูขยับมาทางนี้หน่อยครับ 29
อ่ะ น้องโจ๊ะนะคะ น้องโจ๊ะเลือกซองมาแล้วนะคะ มีการแอบดูคำถามด้วยนะคะ
สำหรับคำถามที่ได้นะครับถามว่า คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างไร คุณจะมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของไทยได้อย่างไรครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่าควรใช้วัสดุที่ย่อยสลายง่ายค่ะและไม่เป็นมลพิษต่อน้ำค่ะ
แค่นี้นะครับผม เป็นไงครับคำตอบของหมู่ที่5นะครับ
นี่หมู่เจ็ดนะคะหมู่เจ็ดเลือกเลยนะคะ
หมู่ที่5 ขยับมาทางนี้ 29 ครับ
ซองนะคะให้พี่ปิยพงศ์ค่ะได้นะคะ
สำหรับคำถามที่ได้นะครับถามว่า หากในคืนลอยกระทงห้ามจุดพลุประทัดดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนนี้ด้วยอะไรครับฟังอีกครั้งนะครับหากในคืนนี้คืนลอยกระทงนะครับห้ามจุดพลุประทัดดอกไม้ไฟ เราควรสร้างสีสันให้คืนนี้ด้วยอะไรครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ถ้าเป็นดิฉัน ดิฉันจะสร้างสีสันให้กับคืนนี้ด้วยการละเล่นพื้นบ้าน การตักไข่ปลา และการร้องเพลงค่ะ
ครับ แค่นี้ใช่ไหมครับ ครับผม การละเล่นพื้นบ้านการตักไข่ปลาใช่ไหมครับ ครับ
หมายเลข8น้องดีม
ขยับมาทางนี้ครับ
เหลือ2ซองแล้วนะคะ
คำถามถามว่า หากไม่ใช้วิธีการลอยกระทงเพื่อขอขมาเจ้าแม่คงคาคุณจะใช้วิธีใดแทน ฟังอีกครั้งนะครับหากไม่ใช้วิธีการลอยกระทงเพื่อขอขมาเจ้าแม่คงคาคุณจะใช้วิธีใดแทน
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ทำให้น้องดีมาถึงณจุดนี้ได้นะคะ และขอขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หนูคิดว่า ถ้าไม่ใช่วิธีการลอยกระทง หนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะใช้วิธีอะไรแทน แต่เราควรใช้น้ำอย่างมีคุณค่า ใช้อย่างรู้คุณ และไม่ทิ้งถังขยะ ขออภัยค่ะ และไม่ทิ้งขยะลงในน้ำและสารเคมีต่างๆลงในน้ำค่ะ เพราะว่าจะทำให้สิ่งมีชีวิตในน้ำ เป็น เพราะจะทำให้เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในน้ำค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขยับมา 29
คนสุดท้ายนะคะซองเหลือสุดท้ายน้องกิ๊กไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะคะลูกอยู่ในมือน้าแล้วนะคะ
คำถามที่ได้นะครับถามว่า คุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการอะไรมากที่สุด อีกครั้งนะครับคุณคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยต้องการอะไรมากที่สุดครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะสำหรับคำถามนี้น้องกิ๊กคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราต้องการความสามัคคีเป็นที่สุด เพราะว่าความสามัคคีจะทำให้พวกเรา อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ประเทศชาติของเราจะสงบสุข ขอบคุณค่ะ
ครับผมนั่นก็เป็นคำตอบของหมายเลข9นะครับผม
ค่ะ
เชิญยืนเลยครับ
จะรอผลคะแนนนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้ที่ เราจะให้น้องๆ
เดี๋ยวสักครู่นะครับให้กรรมการพินิจวิเคราะห์ความสวยก่อนนะครับ
มองใหญ่เลยนะคะขยับแว่นนะคะ
ขยับแว่นนี้เพื่อดูให้ไตร่ตรองว่าคนที่ได้ตำแหน่งนี้ต้องสวยจริงๆใช่ไหมครับ
สวยงามเหมือนกันหมดเลยนะคะ ตัดสินใจลำบากนะคะสำหรับคณะกรรมการนะคะพี่น้องลองใช้สายตาของท่านตัดสินความงามแล้วก็จากการตอบคำถามดูนะคะ น้องๆตำบลเราทุกคนมีความสามารถและมีความสวยงามอยู่ในตัวอยู่แล้ว
เป็นไงครับ5คนสุดท้าย สวยถูกใจไหมครับ
6 7
7คน
6แล้วก็7นะ
ดูแล้ว
7คนสุดท้าย
6 กับ7น่าจะสวยสุดใช่ไหมครับคืนนี้
6กับ7นะคะ รับพวง เขาอ๋อคิดว่าให้เราสองคนไปรับพวงหรีด นะคะ มีการแซวกับท่านนายกนะคะช่วงขณะที่คณะกรรมการกำลังให้คะแนนน้องๆอยู่นะคะข้างๆเวทีนะคะบอกให้เราไปรับรางวัลนะคะ เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหมคะ หนักใจคณะกรรมการนะคะ พักได้ยังคะ
พักได้หรือยังครับ โอเคนะครับตอนนี้กรรมการให้คะแนนเรียบร้อยแล้ว
ตามเบอร์ 1เบอร์1 เบอร์2ตามเบอร์6กับเบอร์7มาเลยค่ะ
ครับเดินมาเลยนะครับ เดินมาเลยเดินทีละหน่วยครับเดินตามมาเลยครับ
ขอเก้าอี้บนเวทีเลยนะคะจะไม่ให้น้องๆลงเวทีแล้วนะคะ
ขอเก้าอี้5ตัวนะครับข้างด้านบนเวที
ช่วงรอคณะกรรมการให้คะแนนนะคะลำดับต่อไปนะคะใครขอปูนาคาเกไว้ ฮะ
หรือว่าเราจะอย่างนี้ดี ทำบุญเข้าวัด
ใช่เพลงละ
100 บาทนะครับ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยถือว่าทำบุญนะครับทำบุญเข้าวัดนะครับ
นะคะก็รอน้องๆนั่งสักนิดหนึ่งนะคะ ขวัญใจตำบลคลองพิไกรอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ใครขอปูนาคาเกไว้นะคะ ไม่มีนักร้องคะแนนมาทันเราก็ประกาศเลยนะคะ เด็กนักเรียนกลับบ้านกันยังคะ มาเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
นักเรียนเราเป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะ ทำให้เราพลอยกลายเป็นเด็กไปด้วยนะคะ ทีมงานสันทนาการของเทศบาลตำบลคลองพิไกรเรานะคะแล้วก็จะมีทีมพี่เลี้ยงนะคะ
ใช่ครับ
มีทีมวิทยากรนะคะ201เพลงเลขาใช่ไหมคะ
สองเพลงใช่ไหมครับ
เพลงละ200ค่ะ ไม่ได้โหดไม่ได้น่าเลือดนะคะหาเงินเข้าวัดค่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ เป็นการทำบุญนะครับร่วมด้วยช่วยกันหาเงินเข้ากับทางวัดนะครับ
เพลงละ200ผู้ใหญ่ไก่อยู่ตรงไหนคะผู้ใหญ่ไก่บอกว่าไม่ร้องแต่จะให้ตังค์
เด็กนักเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลยังอยู่ไหมครับ ขอเชิญด้านหลังเวทีนะครับ
รอนิดนึงนะคะรอกรรมการรวมคะแนนนะคะ ให้น้องๆพักนิดนึงนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะให้แดนเซอร์กับนางนพมาศนี่แหละร้องเพลงกับนางนพมาศนี่แหละนะ